เอาละครับสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับนะแล้ววันนี้มิสเตอร์คูนก็อยู่เกมแปะกันอีกเช่นเคยนะครับนะสูตรก็เหมือนเดิมนะครับนะไม่มีตัวคูณที่ตายตัวแต่เราดูตรงที่ตัวเข็มและตัวหมุนนะครับนะ ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ก็มีกลุ่มมาแนะนำนะครับนะกลุ่มนี้สำหรับเพื่อนๆเข้ามาเล่นกันนะครับนะว่าเอ้ยเวลานี้มันมาหรือเปล่ามาจริงหรือเปล่านะก็สำหรับเว็บchaiyowinเท่านั้นนะครับนะเรามาสร้าง community ดีกว่าสร้างสังคมดีๆนะครับนะโอเคมาวันนี้ก็ bet ทิ้งเหมือนเดิมแล้วก็ซื้อนะครับนะที่สำคัญก็อย่าลืมเปิดเทอร์โบกันด้วยนะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าตัวคูณไม่มีตายตัวนะแต่เราดูตรงที่เข็มและการหมุนนะตอนนี้ก็พื้นที่สีเหลืองนะครับนะก็หมุนได้อีกรอบนึงแล้วก็มาลุ้นว่ามันจะเข้าพื้นที่ไงโอเคอย่างนี้ก็ได้อีกรอบนึงนะข้างล่างได้อีกรอบนึงนะครับนะถ้าใกล้เข็มนี้ก็ถือว่าพอนะครับไอ้วนอยู่ค่อนข้างสวยนะลายวนกดได้อยู่แต่อย่าใกล้เข็มนี่ไงเรียบร้อยนะใกล้เข็มนะก็พอนะข้างบนเนี่ยพักไว้ก่อนเลยพักยาวๆพักยาวๆไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะข้างล่างก็เหมือนกันนะครับนะใกล้เข็มก็สตาร์ทเลย ไม่พูดมากไม่วุ่นวายนะครับนะไม่ต้องมาลุ้นอยู่ว่าเอ้ยคูณ14ดีกว่าวันนี้คูณ14นะพอกดไปกดมาเรียบร้อยนะดำนะไม่ทันได้เล่นนะครับนะ มา ดูท่าแล้ววันนี้มืดเหลือเกินเฮ้ย scatter มาเยอะเฮ้ย scatter ใหม่แล้วเฮ้ยพอแล้วพอแล้วไอ้หนุ่ม ดูดิ scatter ใหม่แล้วเปลืองพื้นที่จัดนะครับนะ โอ้ยอย่างเปลืองพื้นที่เลยนะ scatter นะ ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้วเฮ้ยจ่ายเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยขาดทุนเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย โอ้นะใจ42เฮ้ยช่วงเวลานี้ไม่ใช่แล้วนะครับนะโอ้ต้องแจ้งในกลุ่มก่อนแล้วจังหวะนี้โอ้โหแปะดูดิจ่าย42อ่ะ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวถ้าไล่รอบนี้จ่ายน้อยอีกนะ จ่ายน้อยอีกมีเรื่องแน่นอนนะ มา ไม่ดูนะครับนะเราไม่ดูตัวคูณกันนะครับนะว่าวันนี้เล่นคูณอะไรนะแต่เราดูที่เข็มนะครับนะดูที่เข็มแล้วก็ ตัวหมุนนะ ข้างล่างนี้ก็ถือว่าก้ำกึ่งนะครับนะพื้นที่สีเหลืองนะเราจะเลือกเล่นต่อก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่จักรยานของท่านผู้ชมนะ <laughs> ก็เล่นต่อได้อยู่นะครับนะผมเลือกที่จะเล่นต่อนะ โอเคใกล้เข็มนะครับนะคูณ14พอแล้วนะครับนะ นี่เฉียดตายโอเคมาไม่รีรอไม่รอช้านะ รีบสตาร์ทเครื่องกันไปเลยดีกว่า ไม่ใช่แล้ววันนี้มันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่ อ่ะดูดิดูมันจ่าย ดูมันจ่ายก่อนนะ รู้เรื่อง รู้เรื่องแน่นอน เอาดิเอากับมันนี่วันนี้เอากับมันนี่ บอกเลยนะบอกเลยนะช่วงเวลานะ <laughs> 2 ทุ่มนะตอนนี้ <laughs> ใครเล่นอยู่ก็มีเสียวเสียวกันบ้างเลยนะ <laughs> นะครับนะ โอ้ช่วงเวลา สองทุ่ม 13นะ เรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่านะ โอเคก็ถือว่าเท่าทุนอยู่ มาเกือบดอกสุดท้ายนะ25นะ1เปี้ยงนะครับนะ1เปี้ยงเบาๆนะ โอ้โห โอเคกำไรไหม ไม่ไหวนะ โอเค ไม้1ไม้2มืดนะครับนะไม้นี้ขอเป็นคูณ8นะ กลัวว่ามันจะมืดนะครับนะ ไม้3ไม้4แน่นอนนะ ก็ซื้อนะครับนะคูณ8คูณ8นะ ก็ดีกว่าปล่อยให้มันมืดนะครับนะอันนี้ตามที่บอกนะครับนะเราใช้ จักรยานในการเล่นนะ <laughs> วิจารณญาณนะครับนะ เราต้องใช้ความคิด แล้วก็อ่านเกมด้วยนะว่า ไม่รู้เหมือนกัน มึนกับตัวเอง <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะ <laughs> บ้าบ้าบอๆนะครับนะช่วงนี้นะ เรียบร้อยเรียบร้อย16นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ มา สี่ไม้ไม้สุดท้ายนะไม้สุดท้ายขอเปี้ยงๆหน่อยครับนะ ไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายว่าไง เรียบร้อยอีกนะ โหขอโกงได้ไหมขอเป็น5ไม้เลยไป โหโมโหจัดนะ5ไม้เลยไป5ไม้กันเลยไป โมโหจัดนะ เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเนี่ย ไม่จ่ายเลยช่วงเวลานี้เป็นไม่ได้ เป็นไม่ได้เลย มันไม่ใช่แล้วนะโอ้โห โอเค รู้เรื่อง <laughs> ก็ แต่ใครชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้มิสเตอร์คูนกันด้วยนะครับนะขอกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันนะโอ้ช่วงเวลานี้ เจ็บเจ็บเหลือเกิน
Keep me. Starlight, won't you lead the way down this river? Keep me. I see you through the clouds. I feel you when it rains.